สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับ ในคอนเทนต์พิเศษนะครับ ประวัติศาสตร์ความสำเร็จวอลเลย์บอลไทยกว่าจะเป็นเจ็ดเซียน ก่อนหน้านี้นะครับ เราทำกันมาให้ได้ชมกัน สอง อี พี แล้วนะครับ วันนี้กลับมาพบกันตามเสียงเรียกร้องครับใน อี พี ที่สาม ของประวัติศาสตร์ความสำเร็จวอลเลย์บอลไทยกว่าจะเป็นเจ็ดเซียนนะครับ ใน อี พี นี้เนี่ยเราขอตั้งชื่อว่าเมื่อเจ็ดเซียนผลัดใบสู่รุ่นน้องนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย อี พี หนึ่ง นะครับ แอดมินพาทุกท่านไปชมปฐมบทของการก้าวขึ้นมาสู่การเป็นทีมวอลเลย์บอลระดับโลก ตั้งแต่การก้าวขึ้นไปแข่งขันในเวทีชิงแชมป์โลกครั้งแรก สู่การเป็นขาประจำในการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกระหว่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดของโลกอย่างเวิลด์กรังปรีซ์ เรามีโอกาสได้เห็นการลงสนามในชุดใหญ่ปีแรกๆของนักตบสาวน้อย ที่ในเวลาต่อมาจะเติบโตกลายเป็นนักวอลเลย์บอลในตำนานของประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งใน อี พี แรกนี้นะครับ เราพาทุกท่านย้อนไปซึมซับความรู้สึกของการเป็นแชมป์ทวีปครั้งแรกอย่างยิ่งใหญ่ของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ภายใต้การนำของสาวๆเจ็ดเซียน ด้วยการเอาชนะทีมชาติจีน ที่เราไม่เคยฝันมาก่อนครับว่าจะเอาชนะพวกเขาได้ จากแชมป์เอเชียในครั้งนั้นครับ ได้ทำให้ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมแกร่งที่สามารถเอาชนะได้ทุกทีมในโลก สร้างความสุขให้คนไทยต่อเนื่องยาวนานมากกว่า สิบ ปี และต่อมาใน อี พี ที่สอง ครับ เราก็ได้พาท่านผู้ชมย้อนไปดูประวัติศาสตร์ของทีมสาวไทย ที่สามารถเก็บชัยชนะเหนือทีมใหญ่ในโลกได้ครบทุกทีมเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งผลงานต่างๆในเวลาต่อมายังรวมไปถึงการคว้าแชมป์เอเชียได้เป็นสมัยที่สองอีกด้วย ถ้าใครได้ติดตามการไล่เก็บชัยชนะเหนือทีมยักษ์ใหญ่นะครับ จะสังเกตได้ชัดเจนเลยว่าการเอาชนะได้ในแมตช์ประวัติศาสตร์หลายๆแมตช์ในช่วงหลังนั้น ทั้งการชนะบราซิล อิตาลี ตุรกี ล้วนแล้วแต่มีกำลังสำคัญเป็นนักวอลเลย์บอลสายเลือดใหม่ ที่ก้าวขึ้นมาเป็นองค์ประกอบสำคัญของทีมชาติไทยได้เหมาะสมกับเวลาเป็นอย่างมากครับ จากในยุคหนึ่งที่ตัวหลักของทีมสาวไทยจะมีเจ็ดเซียน บวกกับถาประไพพันธ์ บวกกับเปียนุชแป้นน้อย ในช่วงเวลาต่อมาก็เริ่มเกิดดาวดวงใหม่ที่กลายเป็นขวัญใจของคนไทยถัดจากเจ็ดเซียน เช่นน้องชมพู่พรพันธ์เกิดปราด น้องเพียวอัชราพรคงยศ น้องแนนทัดดาวนึกแจ้ง บุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรี บีมพิมพิชยากกรำ เตยหัตถยาบำรุงสุขเป็นต้นครับ วันนี้ช่องของเรานะครับจะพาทุกท่านสานต่อ อี พี หนึ่ง กับ อี พี สอง ด้วยการพาไปดูการก้าวขึ้นมาของบรรดานักกีฬาสายเลือดใหม่ ที่พัฒนาตนเองขึ้นมาอุดช่องโหว่และรับไม้ต่อจากรุ่นเจ็ดเซียนได้อย่างยอดเยี่ยม เกินกว่าที่แฟนๆจะคาดคิดด้วยซ้ำครับ หลายท่านที่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้อาจจะยังไม่รู้ว่าน้องๆแต่ละคนก้าวขึ้นมาสู่ทีมชาติชุดใหญ่ได้อย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เราจะรับชมไปพร้อมๆกันเลย ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยแฟนๆวอลเลย์บอลไทยล้วนต้องเคยตั้งคำถามหรือพูดคุยกันครับว่าอนาคตวอลเลย์บอลทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไรหากนักกีฬาชุดเจ็ดเซียนในตำนานต่างทยอยเลิกเล่นกันไปตามกาลเวลา ทุกคนล้วนมีความกังวลครับว่าใครจะขึ้นมาสานต่อความสำเร็จได้ เพราะต้องพูดกันตามตรงว่าในช่วงเวลาหนึ่งนั้นหากไม่นับถาประไพพันธ์ แทบไม่มีตัวสำรองในทีมชาติชุดใหญ่คนไหนเลยครับที่สามารถเปลี่ยนลงมาเล่นกับรุ่นพี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือยืนระยะเป็นตัวหลักได้จริงๆ แต่ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชมครับมาในวันนี้ในหลายๆครั้งที่เราต้องการความหวังเรากลับเรียกร้องหานักกีฬาที่ไม่ใช่เจ็ดเซียนกันแล้วครับโดยเฉพาะชื่ออย่างชัชชุอร พิมพิชยา ทัดดาวอัชราพรกลายเป็นชื่อนักกีฬาสำคัญในทีมที่สร้างประสิทธิภาพให้ทีมชาติไทยได้อย่างดีเยี่ยมและกลายเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติตามรอยพี่เจ็ดเซียนมาอย่างรวดเร็ว แมตช์ประวัติศาสตร์ที่ไทยสามารถเอาชนะทีมชาติบราซิลครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด ทีมที่ได้รับการยอมรับว่าเก่งที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดทีมหนึ่งของโลกและเป็นการเอาชนะแบบสามเซตรวดด้วยนะครับในครั้งนั้นเนี่ย line up หลักของทีมประกอบด้วยนุสราต้อมคำ ปลื้มจิตถินขาว อัชรพรคงยศ พิมพิชยาก๊กรัม ชัชชุอรโมกศรี หัตถยาบำรุงสุข โดยมีปิยนุชแป้นน้อยเป็นลิเบโร่ครับ เราจะเห็นครับว่ามีเจ็ดเซียนอยู่ใน line up หลักเพียงแค่สองคนเท่านั้น เท่ากับว่าเด็กรุ่นใหม่คือกำลังสำคัญในการพาทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์ แล้วเราจะกล้าพูดได้อย่างไรครับว่าอนาคตทีมชาติไทยเราจะต้องตกต่ำยังไม่ได้พูดถึงแมตช์เอาชนะตุรกีสองปีซ้อนและการเอาชนะอิตาลีได้ครั้งแรกและมาย้ำแค้นที่ไทยแบบสามเซตรวด แมตช์ต่างๆเหล่านี้ในช่วงปี สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ล้วนแต่มีเด็กรุ่นน้องยืนเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมทั้งสิ้นครับ ท่านผู้ชมครับย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสอง การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชียแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยได้รู้จักกับสาวน้อยดาวรุ่งที่มีส่วนสูงมากกว่าเพื่อนๆรุ่นเดียวกันในทีมชาติไทย ทัดดาวนึกแจ้ง ดาวรุ่งที่อยู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นมาเป็นตัวหลักในชุดเยาวชนรุ่นเดียวกับสตาร์ดังหลายๆคนในครั้งนั้นนะครับทั้งอัชรพรคงยศแก้วกัลยากมุลทลารวมถึงกติกาแก้วพิน ชิงแชมป์เอเชียในปีนั้นครับแฟนๆล้วนตื่นเต้นกับทัดดาวมากครับเพราะเราต่างก็ฝันที่อยากจะเห็นนักกีฬาที่มีส่วนสูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรมาช่วยพี่ๆทีมชาติชุดใหญ่ และน้องแนนก็คือแสงประกายในจังหวะเวลาที่ถูกต้องด้วยส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรในขณะนั้น ประกอบกับฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นในทัวร์นาเมนต์ครับทำให้ในเวลาต่อมาน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งในวัย สิบแปด ปีถูกเรียกเข้าแคมป์ทีมชาติชุดใหญ่แบบที่แฟนๆก็ตื่นเต้นกันมากครับเพราะไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ แต่สายตาของกองเชียร์ครับไม่ไวไปกว่าสายตาของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรหรอกครับท่านผู้ชมครับ น้องแนนทัดดาวนึกแจ้งได้ร่วมแข่งขันกับรุ่นพี่ชุดใหญ่ในรายการไม่เป็นทางการมากนักครับ อย่างการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกในปี สองพันสิบสาม ณ ประเทศรัสเซีย ช่วงเดือนกรกฎาคม ทีมไทยชุดนั้นครับนำโดยรุ่นพี่เจ็ดเซียนหลายคน เช่น ออนุมาสิทธิรักษ์ นุสราต้อมคำ มลิกากันทอง โดยมีรุ่นน้องผสมผสานไปครับ อย่างเช่นแก้วกัลยา ทัดดาวนะครับ และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการคว้าเหรียญทองแดงได้สำเร็จ หลังจบแมตช์ชิงเหรียญทองแดงครับ โค้ชยะ ณัฐพลศรีสมุทรนาค ได้ให้สัมภาษณ์สื่อส่วนหนึ่งครับว่า ดาวรุ่งที่สอบผ่านก็มีทั้งทัดดาวนึกแจ้ง และแก้วกัลยากมลทลา ซึ่งน่าจะทำให้ทีมชาติชุดใหญ่มีตัวเลือกมากขึ้น มีความพร้อมสำหรับการแข่งขันเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบสาม ในเดือนสิงหาคมนี้ ท่านผู้ชมครับ ทัดดาวนึกแจ้งก้าวขึ้นติดทีมชาติชุดใหญ่ในเวทีการแข่งขันระดับสูงของโลกอย่างรวดเร็ว ในแมตช์แรกของเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบสาม ณ ประเทศตุรกี ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติญี่ปุ่น ปรากฏว่า หก คนแรกในสนามของทีมชาติไทยครับ มีทัดดาวนึกแจ้งอยู่ด้วย แอดมินดูถ่ายทอดสดอยู่ด้วยตอนนั้นครับ สารภาพว่าตื่นเต้นดีใจมากๆ และในเวิลด์กรังด์ปรีซ์ปีนั้นก็กลายเป็นเวทีเก็บประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากๆสำหรับน้องแนนครับ กับ performance ที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง หากเทียบกับการเป็นปีแรกในทัวร์นาเมนต์ระดับทีมชาติชุดใหญ่ น้องแนนทำถึง สิบ คะแนนในนัดเจอกับคิวบาครับ เก้า คะแนนในนัดเจอกับอิตาลี และ แปด คะแนนในนัดเจอกับรัสเซียในปีนั้นนะครับ ทัดดาวนึกแจ้งได้รับประสบการณ์สุดล้ำค่าอย่างยิ่ง เมื่อเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยชุดใหญ่ คว้าแชมป์เอเชียสมัยที่สอง ณ จังหวัดนครราชสีมาได้สำเร็จ ด้วยแมตช์สุดประทับใจ เอาชนะทีมชาติจีน ที่เพิ่งได้รองแชมป์เวิลด์กรังด์ปรี สามต่อสอง เซตในรอบรองชนะเลิศ และยำใหญ่ใส่ญี่ปุ่น สาม เซตรวดในรอบชิงชนะเลิศ เป็นการคว้าแชมป์ในบ้านเกิดในประเทศไทยอย่างยิ่งใหญ่ครับ ทัดดาวนึกแจ้งยืนเป็นบอลกลางตัวหลักของทีมชาติไทยชุดใหญ่ ร่วมกับปลื้มจิตถิ่นขาวมานับตั้งแต่ตอนนั้น และแม้จะประสบปัญหาการบาดเจ็บอยู่เรื่อยๆครับ จนต้องมีการผ่าตัดพักฟื้นไปหลายปี แต่น้องแนนก็มีส่วนช่วยทีมชาติในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ เช่นทัวร์นาเมนต์คัดโอลิมปิก ที่ตบใส่ญี่ปุ่นแบบไม่เกรงใจใคร รวมถึงการคัมแบ็กกลับมาอยู่ในทีมชุดเข้ารอบชิงชนะเลิศเอเชียนเกมได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในปี สองพันสิบแปด และล่าสุดน้องแนนเป็นนักกีฬาไทยที่ไปเล่นลีกอาชีพสูงสุดในประเทศญี่ปุ่น ซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด และคว้าแชมป์กับทีม เจ ที Marvelous ร่วมกับตัวตบแชมป์โอลิมปิกปีล่าสุดของสหรัฐอเมริกานะครับ อย่างอังเดร แครีดรูส แบบฟอร์มน้องแนนเนี่ยปังมากๆเลยครับ ณ ตอนนี้เรากล้าพูดได้เลยครับว่าน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งคือหนึ่งในตัวหลักของทีมชาติไทยอย่างแน่นอนครับ ช่วงปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ เริ่มมีการส่งต่อภาพและวิดีโอของเด็กน้อยคนหนึ่งที่ยังเรียนอยู่ในระดับมัธยมต้น แต่กลับสามารถยึดตำแหน่งผู้เล่นตัวหลักในสโมสรวอลเลย์บอลอยุธยา เอ ที ที ซี ในลีกอาชีพสูงสุดของประเทศไทย บุ๋มบิ๋ม เด็กหญิงชัชชุอรโมกศรี ด้วยหน่วยก้านสูงยาวและการเล่นที่โดดเด่นในทุกทักษะ ทำให้บุ๋มบิ๋มกลายเป็นที่รู้จักของแฟนๆชาวไทยอย่างรวดเร็ว และแมตช์แจ้งเกิดเต็มตัวของชัชชุอรก็คือการพาทีมอยุธยา เอ ที ที ซี คว้าแชมป์วอลเลย์บอลไทยเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก โดยสาวน้อยผมสั้นในวัยเพียงแค่ สิบสี่ ปีในตอนนั้นนะครับ กับพี่ๆในทีม สามารถเอาชนะทีมนครราชสีมา วี ซี ที่มีซูเปอร์สตาร์ในขณะนั้นอย่างอนุมาสิทธิรักษ์ วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ และในปี สองพันสิบสี่ นั่นเองครับ ชัชชุอรก็กลายเป็นเด็กอายุน้อยที่ได้โอกาสอย่างยิ่งใหญ่มากมายและรวดเร็ว ด้วยการติดทีมชาติไทยไปแข่ง เอ วี ซี คัพ สองพันสิบสี่ และวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นจังหวะเวลาที่ลงตัวเป็นอย่างมากครับ การแข่งขันชิงแชมป์โลกกับเอเชียนเกมส์ทับซ้อนกันครับ สาวไทยชุดใหญ่นั้นตัดสินใจที่จะไปแข่งเอเชียนเกมส์เพื่อหยิบเหรียญประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทยให้ได้ ทำให้เด็กๆดาวรุ่งมีโอกาสได้รวมตัวกันไปแข่งชิงแชมป์โลก โดยมีวรรณาบัวแก้ว รับตำแหน่งลิเบโร่ประคองน้องๆไปครับ ช่วงปีนั้นเองที่เราได้เห็นวรรณาบัวแก้วหรือยายนาของชาววอลเลย์บอลโพสต์ในโซเชียลมีเดียด้วยรูปคู่กับน้องบุ๋มบิ๋ม พร้อมคำบรรยายประกอบว่าเด็กคนนี้อนาคตสดใส ในปี สองพันสิบสี่ ชัชชุอรโมกศรีนำทีมยุวชนอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีหญิงไทยครับ คว้ารองแชมป์เอเชียได้ที่นครราชสีมา โดยทีมเด็กไทยชุดนั้นยังปรากฏอีกหนึ่งนักวอลเลย์บอลสาวน้อยที่โดดเด่นมากๆอีกคนหนึ่ง นั่นก็คือน้องบีม พิมพิชยากกรำ
บอลแรกห่างครับณัฐนิชาเวียงมาพิมพิชยา วางลึกไปด้านหลังญี่ปุ่นดักได้ครับ หัวเสาขึ้นตีติดอานิสา ชาชูออนตบอัดลงไปไม่เหลือครับ
ทั้งชัชชุอรและพิมพิชยา
ขยับหนีไปครับไทย
เป็นสองสาวน้อยที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วในวงการวอลเลย์บอลไทย คว้ารางวัลส่วนบุคคลในทัวร์นาเมนต์ต่างๆเหนือกว่าใครๆในรุ่นเดียวกัน และเข้าสู่การเก็บตัวฝึกซ้อมของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในที่สุดครับ ทั้งสองสาวยังข้ามรุ่นไปแข่งขันในวอลเลย์บอลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบห้า ร่วมกับดาวรุ่งรุ่นพี่อย่างอัชราพร พรพันธ์ หัตถยา จรัสพร สร้างผลงานยอดเยี่ยมเอาชนะญี่ปุ่น ทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศที่ประเทศฟิลิปปินส์ ได้สิทธิ์ไปแข่งขันใน ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์โลก ชัชชุอรโมกศรีลงแข่งขันเวิลด์กรังปรีครั้งแรกในปี สองพันสิบห้า และถูกโค้ชออสส่งลงเล่นเคียงข้างกับพี่ๆชุดใหญ่ ท่ามกลางเสียงเชียร์แน่นสนามในอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก กรุงเทพมหานคร ภาพประทับใจกับเด็กน้อยอายุ สิบห้า ที่ลงไปตบและบล็อกทำคะแนนจากผู้เล่นบราซิลถือเป็นความงดงามอย่างยิ่งสำหรับวงการวอลเลย์บอลไทยในตอนนั้นครับ
อีกครั้งหนึ่งตีสวยมาก
โอ้ยแม่ได้ครับ
โอ้โห
เอาจนได้ครับชัชชุออน โอ้โหได้ได้เฮครับตีแล้วได้เฮโอ้ดานิลินโวยเพื่อนเลยครับ
นี่ตีสองครั้งติดบล็อกแล้วได้ซ้ำอีกทีนี่ครับ
ใช่ครับ นี่นี่นี่คือ
จังหวะตบแก้ได้แต้มจากบราซิล ทำเอากัปตันกิฟต้องหันกลับมาอมยิ้มให้กับทีมสตาฟข้างสนามเลยทีเดียว ไม่นานหลังจากนั้นครับ ชัชชุอรโมกศรีและพิมพิชยาก๊กรัมย์ก็เติบโตและพัฒนาขึ้นมาเสริมทีมชาติชุดใหญ่ และกลายเป็นตัวผู้เล่นสำคัญของทีม สับเปลี่ยนทดแทน ยืนเป็นตัวหลักแทนรุ่นพี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาจจะมีเว้นว่างสลับกันบาดเจ็บในระยะเวลาสั้นๆอยู่บ้างครับ แต่ทั้งสองก็เป็นกำลังหลักพาทีมสาวไทยเข้ารอบชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศฟิลิปปินส์ แบบน่าจะได้แชมป์ครับ เรานำญี่ปุ่นชุดใหญ่ สอง เซตแรก ก่อนที่จะโดนแซงใน สาม เซตหลัง แถมพวกเธอยังพาทีมชาติไทยเข้ารอบชิงชนะเลิศเอเชียนเกมได้ครั้งแรกที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียด้วย ซึ่งแมตช์ปลดล็อกที่ไทยเอาชนะเกาหลีใต้ได้ในรอบรองชนะเลิศเอเชียนเกมส์นี้ครับ ที่ยิ่งตอกย้ำให้แฟนๆ ขนานนามพิมพิชยาก๊กรัมย์ว่าสาวน้อยมือปราบเกาหลีใต้ เพราะว่าเจอเกาหลีใต้ทีไรเนี่ยน้องบีมทุบแหลกทุกครั้งครับ
รับบอลได้พอไหวอยู่ แล้วขึ้นตีลูกนี้เยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆครับ พิมพิชยาก๊กรัมย์เปลี่ยนไปตีมุมโน้นถือว่ามีมุมตีได้ดีฮะ
และในฐานะกองเชียร์นับตั้งแต่วันที่เห็นบุ๋มบิ๋มชัชชุอรติดชุดใหญ่ครั้งแรก เรามารู้สึกตัวอีกที เธอก็ได้กลายเป็นหัวเสาตัวทำคะแนนหลักของทีมชาติไทย และแบกทีมชาติไทยสุดๆ แบบติดตาไม่หายเลยในแมตช์ที่ไทยเอาชนะโปแลนด์สามต่อสองเซต
โปแลนด์เจมเซกอีกแล้วติดบล็อก
ในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก สองพันสิบแปดครับ
ฟรีบอลโอกาสของไทยจบเลยหรือเปล่า พรพันธ์ตั้งมาชัชชุอรหยอดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหจบแล้วครับ ไทยเอาชนะโปแลนด์ไปได้ครับ
และแน่นอนครับว่าสาวๆทั้งสอง ทั้งพิมพิชยาและชัชชุอรนั้น มีโอกาสได้ร่วมผ่านประสบการณ์ความเจ็บปวดในคราวศึกชิงตั๋วโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยครับ ท่านผู้ชมครับ นอกเหนือจากที่เราเอ่ยถึงรายละเอียดมากมายของทัดดาวนึกแจ้ง ชัชชุอรโมกศรี และพิมพิชยาก๊กรัมย์แล้ว ยังมีผู้เล่นอายุน้อยคนอื่นๆ หรือผู้เล่นชุดใหญ่ที่นับว่าเป็นรุ่นถัดจากพี่เจ็ดเซียน เช่นอัชรพรคงยศที่ไม่มีข้อสงสัยในเรื่องของฝีมือ เธอได้รับความไว้วางใจจากโค้ชออสให้ติดทีมชุดใหญ่ไปแข่งขันทุกทัวร์นาเมนต์ตั้งแต่อายุยังน้อย และกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่น สิบสอง คนแรกของทีมชาติไทยชุดใหญ่จนถึงปัจจุบัน และในตอนนี้ครับ น้องเพียวก็ได้เซ็นสัญญานะครับ เพื่อที่จะไปเล่นลีกอาชีพวอลเลย์บอลที่ประเทศตุรกีแล้วด้วย เตย หัตถยาบำรุงสุข เคยเป็นน้องในทีมรับบทจำเป็นในเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบสี่ เมื่อปลื้มจิตถินขาวบาดเจ็บลงสนามไม่ได้ในสัปดาห์ที่สอง เตยหัตถยาต้องลงเล่นเป็นบอลกลางตัวหลักของทีม ในปีนั้นเธอเก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างเต็มที่ และในเวลาต่อมา หัตถยาบำรุงสุขก็ได้กลายเป็นบอลกลางแถวหน้าตัวหลักของไทยอีกหนึ่งคน ที่พร้อมลงเล่นกับทุกทีมในโลก โดยจุดเด่นที่สำคัญของเตยก็คือการจับจังหวะบล็อกที่โดดเด่นมากๆ และเป็นคนที่ทำคะแนนบล็อกให้กับทีมชาติไทยได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ ชมพู่พรพรรณเกิดปราดมือเซตที่มีฝีมือยอดเยี่ยมอีกคนหนึ่งในประวัติศาสตร์วอลเลย์บอลไทย ในยุคนี้นอกจากนุสราแล้วสำหรับทีมชาติไทยพรพรรณถือเป็นตัวเลือกอันดับที่หนึ่งในหลายๆแมตช์ที่สำคัญ โค้ชตัดสินใจใช้พรพรรณเป็นมือเซตหลักด้วยเหตุผลหลายประการนอกจากฝีมือไหวพริบที่ไม่มีข้อกังขาแล้วการใช้พรพรรณลงปั้นเกมยังเป็นการปรับเปลี่ยนจังหวะไม่ให้คู่ต่อสู้จับทางได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ ชมพู่ได้รับโอกาสลงเซตบอลร่วมกับพี่ๆเจ็ดเซียนใน Volleyball Princess Cup ปี สองพันสิบสอง เป็นครั้งแรก และได้รับคำชมอย่างยิ่งหลังจบทัวร์นาเมนต์ถึงขนาดทำให้ผู้ใหญ่เอ่ยปากครับว่าประเทศไทยไม่เคยขาดมือเซตที่มีฝีมือเลยสักยุคเดียว และเธอก็ได้พิสูจน์ตัวเองด้วยการติดทีมชาติชุดใหญ่เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันและเป็นมือเซตหลักของทีมในแมตช์ที่น่าจดจำอีกมากมายครับ นอกจากนี้พรพรรณเกิดปราดยังมีจุดเด่นในการเป็นมือเซตที่เวลาอยู่แดนหน้าแล้วมีทักษะในการบล็อกอย่างยอดเยี่ยมอีกด้วยครับ ท่านผู้ชมครับเรายังมีเวลาไม่มากพอครับที่จะเอ่ยถึงดาวดวงใหม่อีกมากมายแต่เพียงแค่นี้ก็อาจจะทำให้เราได้เห็นภาพแล้วนะครับว่าทรัพยากรนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของเราจะไม่หมดอยู่ที่ยุคเจ็ดเซียนอย่างแน่นอน และเด็กๆที่เราเอ่ยถึงเหล่านี้ล้วนมีโอกาสเติบโตในเส้นทางวอลเลย์บอลด้วยการเข้าร่วมเวทีการแข่งขันระดับโลกตั้งแต่อายุยังน้อย ย่อมทำให้พวกเธอผ่านการพัฒนามาตรฐานการเล่นให้อยู่ในระดับที่สูงมีประสบการณ์ที่โชกโชน และที่สำคัญคือสภาพจิตใจ เด็กไทยรุ่นหลังๆมานี้ครับเติบโตมากับการที่เราต่อสู้กับจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้และทีมใหญ่ในโลกแบบไม่กลัวเลย พวกเธอครับไม่มีความเกรงกลัวต่อญี่ปุ่นไม่กลัวเกาหลีไม่กลัวฝรั่งแบบที่นักกีฬาไทยในสมัยก่อนเนี่ยเคยกลัวกันนะครับซึ่งสภาพจิตใจของเด็กในยุคนี้เนี่ยย่อมจะทำให้ทีมชาติไทยแตกต่างจากทีมในระดับอื่นๆของทวีปหรือของอาเซียน และถือว่านี่คือมรดกตกทอดอันล้ำค่าที่พี่ๆเจ็ดเซียนได้สร้างไว้และก่อให้เกิดคุณูปการต่อเด็กๆเลือดใหม่และทีมชาติไทยในอนาคตอย่างแท้จริงครับ น่าเสียดายครับท่านผู้ชมที่เหล่านักกีฬาเลือดใหม่จะรวมตัวกันพิสูจน์ตัวเองอยู่แล้วใน Volleyball Nations League สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เมืองริมินีประเทศอิตาลีครั้งที่ผ่านมาครับแต่กลับต้องเจอกับปัญหาโควิด สิบเก้า ที่ทำให้พี่ๆเจ็ดเซียนต้องกลับมารวมตัวกันอย่างเร่งด่วนเพื่อชาติและไปแข่งแทนนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามครับนั่นก็ถือซะว่าเป็นโชคชะตาครับที่ทำให้พี่ๆเจ็ดเซียนได้กลับมารวมตัวกันเพื่ออำลาสนามให้เป็นตำนานของโลกวอลเลย์บอล สิ่งสุดท้ายครับที่อาจจะยังค้างคาใจพี่ๆเจ็ดเซียนก็คือโอลิมปิกเกมส์แม้ว่าเราอาจจะมองว่ามันยากแต่ผมเชื่อครับว่าเด็กๆวอลเลย์บอลสาวไทยเลือดใหม่เหล่านี้ครับมีศักยภาพมากพอในการสานฝันของพวกพี่ๆด้วยการนำธงชาติไทยไปประดับในสนามแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกมส์รอบสุดท้ายให้ได้ในสักวันหนึ่งครับ และสำหรับวันนี้ครับ อี พี สาม ของประวัติศาสตร์ความสำเร็จวอลเลย์บอลไทยก็จบเพียงเท่านี้นะครับท่านท่านผู้ชมฟังแล้วชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับและถ้าเกิดว่า ท่านใดที่เห็นว่าเอ๊ะมีเรื่องราวที่น่าจะมาทำเป็น อี พี สี่ ได้นะครับลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นให้แอดมินได้อ่านดูดูก่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามันมีเนื้อหามันมีเรื่องราวที่น่าสนใจในการมาพูดถึงและสามารถเชื่อมต่อจาก อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ได้เนี่ยเราก็อาจจะทำคอนเทนต์มาฝากให้ได้รับชมกันเพลินๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับ สวัสดีครับ